พระคาถากันคุณกันของ พระคาถากันคุณกันของบทนี้ ท่านว่าทำจิตใจให้เข้มแข็ง ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย คุณของคุณคนทั้งหลาย ก็ไม่อาจก้ำกายทำอันตรายเราได้ดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วจึงภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ คุ้ม dhammaṃ กัน saṅghaṃ รักษา appamāṇo ป้องกัน Namo buddhāya. ห้อมล้อมกายาฆ่าสารพัดคุณไสยที่ทำมา วินาศสันติ Buddhaṃ คุ้ม dhammaṃ กัน saṅghaṃ รักษา appamāṇo ป้องกัน Namo buddhāya. ห้อมล้อมกายาฆ่าสารพัดคุณไสยที่ทำมา วินาศสันติ Buddhaṃ คุ้ม dhammaṃ กัน saṅghaṃ รักษา appamāṇo ป้องกัน Namo buddhāya. ห้อมล้อมกายาฆ่าสารพัดคุณไสยที่ทำมา วินาศสันติ